ฉันลาออกแล้ว ฉันกำลังจะไปเปิดร้านขายชา คุณเป็นไรไหมคะ
ฮัลโหลครับ ครับครับผมกำลังรีบไปครับ
แกบอกว่าแกจะเปิดร้านชาบูใช่ปะ ฉันแนะนำให้แกซื้อของเข้าร้านที่นี่ เดี๋ยวฉันส่งลิงก์ไปให้ งั้นแค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเจอกันแก แค่นี้แหละ โอ๊ย รอแต่กับกูนี่แหละ
คุณลูกค้าสนใจหม้อชาบูเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หม้อชาบูของเราเนี่ย ตัวฝาหม้อผลิตมาจากกระจกนิรภัย ทนความร้อนสูง ไม่แตกง่ายๆหรอกครับ หรือถ้าจะแตกเนี่ยก็จะแตกเป็นเมล็ดข้าวโพด ไม่บาดมือง่ายแน่นอน แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย อย่าทำแตกดีกว่านะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ขอโทษนะคะที่ซุ่มซ่ามไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกครับ พอดีว่าโชว์รูมของเราเนี่ยเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ คุณลูกค้ายังไม่รู้ว่ามีสินค้าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขอเป็นคนพาลูกค้าเดินชมสินค้าเองนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญครับ หรือว่าคุณลูกค้าสนใจเป็นสินค้าตัวไหนไหมครับ อันนี้เป็นกระทะไวทลักษ์ครับ
น่าสนใจนะคะเนี่ย ว่าแต่คุณจำสินค้าได้หมดขนาดนี้เนี่ย คุณเป็น พี ซี ของโชว์รูมนี้เหรอคะ
เออครับ
ว้าย เกิดเรื่องใหญ่ๆแล้วจ้า แบบนี้ต้องรายงานคุณนัตตี้หน่อยละ
ว่าไงเจส
คุณนัตตี้คะ เกิดเรื่องใหญ่แบบสับสับสับเลยค่ะ แบบเซรั่มมาลาค่ะ คุณนัตตี้
เดี๋ยวซื้อใส่เยอะเลยนะคะ
ของเรามีคุณภาพนะครับ
คุณเทนพาผู้หญิงที่ไหนไม่รู้มาเดินเรื่องของที่โชว์รูมอะค่ะ ดูท่าทางกระหนุ่งกระหนิงกันด้วยนะคะ คุณนัตตี้ต้องรีบมาจัดการมันด่วนเลยนะคะ บังอาจมาท้าทายกับระบบ แบบนี้ต้องโดนสั่งสอนแล้วค่ะ
อืมได้แกไม่ได้เจอฉันแน่
คือ จริงๆแล้วอะ แอร์ว่าแอร์กำลังจะเปิดร้านชาบูอะค่ะ
ว่าแต่ทำไมถึงเปิดร้านชาบูล่ะครับ
แอร์ได้สูตรน้ำซุปมาจากคุณแม่อะค่ะ คือตอนที่แอร์เรียนมหาลัยเนี่ย คุณแม่เขาชอบทำชาบูให้กินบ่อยๆแต่ตอนนี้แกจากไปแล้วค่ะ แอร์ก็เลยว่าจะเอาเงินเก็บทั้งหมดที่แอร์มีเนี่ยมาเปิดร้านชาบูเล็กๆเพื่อเก็บเป็นความทรงจำดีๆระหว่างแอร์กับแม่อะค่ะ
พอดีเลยครับ ทางเราเนี่ยกำลังจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม เหมาะสำหรับการซื้อของเข้าร้านมากเลยนะครับ แต่ต้องไม่ลืมนะครับ โดยเฉพาะหม้อชาบู ต้องมีมอกด้วย
อ้าว แอร์ลืมช้อนนะคะเดี๋ยวกลับไปเอาช้อนก่อนนะคะ
ครับ
อ้าววันนี้ผู้บริหารพาลูกค้ามาคิดเงินเองเลยเหรอฮะ
อ๋อ คือเมื่อกี้คุณแอร์บอกว่าลืมช้อนใช่ไหมครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปเอามาให้ คุณแอร์รอตรงนี้ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ ฉันแค่สะกิดแกนิดเดียวเองนะ ฉันจะมาเตือนให้แกรู้ตัวหน่อย ว่าอย่ามาล้ำเส้นคนของฉันให้มันมากนะ ผู้หญิงบ้านๆอย่างแกเนี่ย ไม่คู่ควรกับของสูงค่าแบบนี้หรอก แกรู้ไหมว่าฉันเนี่ย
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าฉันไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจอะ แต่การกระทำของคุณแบบนี้ มันก็ไม่ทำให้คุณดูสูงขึ้นเลยนะ และไอ้ที่บอกว่าฉันหน้าตาบ้านๆเนี่ย ที่บ้านคุณมีกระจกไว้ให้ส่องปะ ฉันว่าคุณเนี่ยเหมือนขยะที่รีไซเคิลไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะมันทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยไง
คุณนัตตี้คะ มันด่าคุณว่าเหม็นเหมือนขยะค่ะคุณนัตตี้
ว้ายฉันรู้แล้วนะอีจี๊ดเงียบ
นัตตี้ทำแบบนี้มันจะมากเกินไปแล้วนะ
พี่เทนค่ะนัตตี้อุตส่าห์โทรหาตั้งหลายสายอะทำไมไม่รับเลยล่ะคะ
พี่ดูแลลูกค้าอยู่ และนี่ก็ไม่ใช่ที่เธอมาทำแบบนี้ด้วย ขอโทษคุณแอร์เขาเดี๋ยวนี้
พี่เทน แล้วพี่เทนจะไปสนใจคนอย่างมันทำไม มันก็แค่
พี่บอกให้ขอโทษ คุณแอร์เขาซะ คุณแอร์ครับ ผมต้องขอโทษแทนนัตตี้ด้วยนะครับ จี๊ด ดูแลคุณแอร์ด้วยว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ส่วนเธอตามพี่มานี่
วันนี้เกิดแต่เรื่องวุ่นๆขึ้น เห็นไหมลืมช้อนจนได้เนี่ย สภาพแบบนี้จะไปเอายังไงอะ พนักงานเขาให้ไลน์เราไว้นี่หว่า
อ้าว มีไลน์ลูกค้าเข้าแฮะ ดีอะระบบนี้สามารถสั่งของผ่านไลน์ได้ด้วย แบบนี้ก็สะดวกเลยดิ ไหน เอ้า กดเข้าไปอ่านแล้วอะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันคุณแอร์ลูกค้าวันนี้นี่หว่า
หืม ดึกขนาดนี้ยังมีคนรับออเดอร์อีกเหรอ สั่งไว้เลยแล้วให้พรุ่งนี้เขามาส่งดีกว่า รู้ได้ไงว่าต้องการใช้ที่ร้านนะคะ
อ๋อ สั่งเยอะขนาดนี้ลูกค้าส่วนมากจะเป็นร้านอาหารน่ะค่ะ
ว่าไงนะตี้
พี่เทนค่ะ พรุ่งนี้พี่ไปดินเนอร์กับหนูไหมคะ
พี่ไม่รับปากนะ พอดีว่าพรุ่งนี้พี่ต้องไปดูงานลูกน้องที่โชว์รูมอะ
โอ้ยพี่เทน พี่มีตำแหน่งเป็นถึงผู้บริหารเลยนะ งานกระจอกกระจอกพวกนั้นก็ปล่อยพนักงานทั่วๆไปมันทำไปสิ
โทรมามีเรื่องแค่นี้ใช่ไหม ถ้างั้นแค่นี้นะ
เอ้า เทนอะ
คุณแอร์
อ้าว คุณ
พอดีว่าผมอยากมาขอโทษคุณเรื่องเมื่อวันก่อนด้วยตัวเองนะครับ
ว่าไง
คุณนัตตี้คะ คุณเทนเอาอีกแล้วค่ะ คุณเทนจัดช่อดอกไม้อันเบ้อเร่อเพื่อไปขอโทษอีนางนั่นนะคะ
ฮะ อีกแล้วเหรอ หน้อย อีนางนั่นมันมีดีอะไรนักหนาเนี่ย
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูได้ที่อยู่มันมาแล้วค่ะ
อืม ไม่ต้องกินแล้วพี่เทน ของร้านมันเนี่ยมีแต่ของราคาถูกคุณภาพต่ำอ่ะ ไม่ได้เลือกสักอย่าง
ทำบ้าของเธอเนี่ยฮะ
ครั้งก่อนเนี่ยแกยังไม่เข็ดใช่ปะฉันว่าครั้งเนี้ยฉันต้องสั่งสอน
ก้าวสิ ถ้ารอบเนี้ยแกทำร้ายฉันอีก แกได้เจอหม้อชาบูนี่แน่ จะได้เป็นการทดสอบความแข็งแรงของหม้อด้วยไง เอาไหมล่ะ จริงไหมคะคุณเทน
นัตตี้เธอทำแบบนี้ทำไม
พี่เทนคะ พี่เทนเลิกเสียเวลาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ไหนพี่บอกหนูว่าพี่มีงานต้องทำตั้งเยอะตั้งแยะไง แล้วพี่มาขลุกอยู่กับมันทั้งวันได้ยังไงอะ
พี่ก็กำลังทำงานของพี่อยู่นี่ไงกลับไปได้แล้ว
หนูไม่กลับ
ไม่กลับ มานี่เลย มานี่
คุณ คุณว่าวันเปิดร้านเนี่ย ฉันควรจะเชิญสื่อมาที่ร้านดีไหม คนจะได้รู้จักร้านฉันเยอะๆด้วยไง
สื่องั้นเหรอแกคอยดูแล้วกันว่าคนอย่างฉันจะทำอะไรได้บ้าง มันจะเป็นยังไงนะถ้าวันที่เปิดร้านปิดร้านเป็นวันเดียวกันเนี่ย <laughs> เชิญด้านนี้เลยค่ะคุณนักข่าวร้านนี้นะคะไม่รู้ว่ามีคนตรวจสอบแล้วหรือยังอ่ะอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าจะเปิดร้านอาหารทั้งทีเนี่ยเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์แบบ food grade ค่ะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะหม้อกั้นช่องแบบนี้เป็นต้องมีมอกควบคุมค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้มีสารปนเปื้อนในอาหารของผู้บริโภคนะคะแต่ว่าร้านนี้สิคะอยู่ๆก็เปิดขึ้นมาเฉยๆไม่มีใครตรวจสอบอะไรเลยถ้าเกิดผู้บริโภคมาใช้บริการแล้วเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบล่ะคะทุกคน
นี่มันอะไรของเธอเนี่ย
เรื่องแค่นี้เธอก็ไม่รู้หรอกหรอ พลาดแต่เรื่องโง่ๆนะเนี่ยเปิดร้านเสร็จแล้วก็เตรียมปิดได้เลยนะจ๊ะ
หมายความว่าไง
จริงหรือเปล่าครับคุณแอร์แล้วลูกค้าทานเข้าไปเหรอครับ
ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
ผมขอประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับหม้อชาบูทุกใบที่ผลิตและจำหน่ายโดยเครื่องครัวตาหัวม้าลาย เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือเรียกสั้นๆว่ามอก สำหรับสำนักข่าวไหนที่ได้ข่าวมาแบบผิดๆผมขอให้ทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดตัวร้านชาบูที่ผมเป็นหุ้นส่วนร่วมด้วย เพราะฉะนั้นผม จะไม่เอาร้านของผมมาเสี่ยงเด็ดขาด จริงๆเนี่ย ผมจะฟ้องคุณผมก็ทำได้นะ โทษฐานที่ทำให้บริษัทของผมเสียหาย แต่เสียดาย ที่เรารู้จักกันมานาน คุณไม่รู้เลยเหรอ ว่าผลิตภัณฑ์ตาหัวม้าลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภค
เดี๋ยวนะคะ นี่คุณเป็น
แบบนี้ไง ที่เขาเรียกว่าพลาดแบบโง่ๆคุณนัตตี้เขามีแผนอะไร บอกหน่อย
บอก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 แล้วครับบอกแล้วครับคุณนัตตี้เขามีแผนที่ให้สื่อเข้าไปกวนเรื่องภาชนะที่ใช้ในร้านของคุณแอร์ครับตั้งใจจะ discredit ว่าคุณแอร์ใช้ของไม่มีคุณภาพและของปนเปื้อนให้ลูกค้าบริโภคครับ
ไหนๆสื่อทุกช่องก็มารวมตัวอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย ผมในฐานะหนึ่งในบอร์ดบริหารของตาหัวม้าลาย ขอเอาเกียรติของผมประกันเลยนะครับ ว่าร้านชาบูร้านนี้ มีมาตรฐานแน่นอน คุณแอร์จะกล่าวอะไรหน่อยไหม
อ๋อ แอร์ก็ขอฝากร้านชาบูเล็กๆของร้านแอร์ร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ แอร์ตั้งใจทำขึ้นมามากเลยค่ะเพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากคุณแม่ แล้วก็รับประกันเรื่องรสชาติแล้วก็ราคาย่อมเยาแน่นอนค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะ
ไม่จริงอ่ะฉันยอมไม่ได้ฉันจะตรวจสอบร้านนี้ใหม่ให้
หุบปาก ผมไม่ได้ชอบคุณ ผมมีคนที่ผมชอบอยู่ เขาไม่เพียงแต่จะเป็นหุ้นส่วนของร้าน แต่เขายังเป็น หุ้นส่วนในชีวิตของผมด้วย
ครั้งแรกที่พบเธอเพียงแค่เธอสบตาแทบละลายไม่เคยจะพบเจอคนที่ทำหัวใจฉันแทบวายแค่รอยยิ้มที่ส่งมา ก็หวั่นไหว
ในฐานะผู้บริหาร ไม่ใช่วะ ในฐานะหนึ่งในบอร์ดบริหารของผู้ตาม อ้าว เอาอีก
ตามไปตบมันเลยไหมคะ